ITCORNER.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการในช่วงของ IT Tip จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่หลากหลายด้าน IT วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ IT Tip ช่วงนี้เป็นการทำภาพถ่ายธรรมดาให้เป็นภาพโพลารอยด์จากโปรแกรม Photoshop ค่ะ 1. เริ่มแรกคือการเปิดรูปขึ้นมาค่ะ 2. สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมา แล้วตั้งค่า 800 x 600 พิกเซล จากนั้นลากรูปเข้าไปในไฟล์ใหม่ตามรูป และสร้างเลเยอร์ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งเลเยอร์ค่ะ 3. ไปที่ Rectangle หรือกด U ลากให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ารอบๆรูป อย่าลืมตั้งให้เป็นพื้นสีขาวนะคะ 4. กดที่ Add a Layer Style หรือเลือก FX ข้างใต้กล่อง Layer ปรับเลือก Drop a Shadow และ Stroke ค่ะ 5. จากนั้นให้เราเลือก Layer 1 แล้วใส่พื้นหลังที่ต้องการลงไป ตกแต่งด้วยการเขียนตัวอักษร 6. กดชิปค้างไว้ แล้วเลือกเลเยอร์ตัวหนังสือ เลเยอร์รูป และเลเยอร์ที่ทำกรอบสีขาว แล้วไปที่ Edit Free Transform เพื่อหมุนภาพ เพิ่มลูกเล่นด้วยการทำหมุดยึดมุมไว้ค่ะ โดยเปิดเลเยอร์ใหม่ขึ้นมา สร้างวงกลมโดยกด U แล้วไปที่ Ellipse Tool เพื่อเลือกสี กดชิปค้างไว้ แล้วลากทำวงกลมขึ้นมาที่มุมรูป เพิ่มเงาหรือลูกเล่นอื่นตามต้องการ เท่านี้ก็จะได้ภาพโพลารอยด์สวยๆแล้วค่ะ หากต้องการเพิ่มความเก๋ของภาพโพลารอยด์ขึ้นอีก IT Tip ก็ยังมีลูกเล่นที่เพิ่มความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ 1. หลังจากเลือกภาพที่ต้องการแล้ว ให้คัดลอกภาพขึ้นมาอีกหนึ่งเลเยอร์ และสร้างเลเยอร์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเลเยอร์ ตั้งชื่อว่า Black แล้วเทสีดำ แล้วสร้างเลเยอร์ขึ้นมาอีกหนึ่งเลเยอร์ ไว้บนเลเยอร์ Black ชื่อว่า Visible 2. เลือก Marquee Tool รูปแบบสี่เหลี่ยม แล้วไปลากในรูปภาพ เพื่อให้กลายเป็นโพลารอยด์รูปที่ 1 3. เทสีดำลงในเลเยอร์ Visible 4. จากนั้นเลือกเลเยอร์รูปภาพที่คัดแล้ว แล้วไปเลือก Layer Create a Clipping Mask 5. เพิ่มเลเยอร์ขึ้นมาให้อยู่ข้างล่างเลเยอร์ Visible แล้วเลือก Marquee Tool ทรงสี่เหลี่ยม เพื่อทำกรอบรูป แล้วเทสีขาวลงไป หรือจะสีอื่นก็ได้ตามใจชอบค่ะ 6. เลือกฟังก์ชัน Drop Shadow ขึ้นมาในเลเยอร์ 1 7. กด Ctrl แล้วเลือก Layer Black และ Layer 1 แล้วกด Ctrl T แล้วทำการหมุนภาพตามต้องการค่ะ 8. จากนั้นเลือก Layer Black Layer 1 และ Layer รูปภาพที่คัดลอก เพื่อทำการกรุ๊ปรวมทั้ง 3 เลเยอร์เข้าด้วยกัน โดยไปที่ Layer Group Layers ตั้งชื่อกรุ๊ปที่รวมว่ากรุ๊ป 1 คัดลอกกรุ๊ป 1 เพื่อทำรูปถัดไปให้เต็มภาพจนเสร็จ โดยการคัดลอกกรุ๊ปไปเรื่อยๆ เพียงเท่านี้ก็เป็นการสร้างความน่าสนใจในเรื่องของภาพโพลารอยด์จากโปรแกรมตกแต่งภาพ Photoshop ค่ะ นอกจากการทำภาพโพลารอยด์จากโปรแกรมตกแต่งภาพแล้ว วิธีง่ายๆสำหรับคนที่ชื่นชอบการทำภาพเสมือนโพลารอยด์สามารถทำภาพผ่านเว็บไซต์ www.polaroid.net ค่ะ เริ่มแรกให้ดาวน์โหลดโปรแกรมสร้างรูปโพลารอยด์ที่ www.polaroid.net แล้วก็ติดตั้ง โดยเลือก Windows Version ค่ะ จะมีไอคอนโปรแกรมโพลารอยด์ที่เดสก์ท็อป จากนั้นก็ดับเบิลคลิก เปิดโปรแกรมขึ้นมาค่ะ ให้ลากรูปที่ต้องการทำเป็นภาพโพลารอยด์มาวางตรงตำแหน่ง Drag and drop your picture here จากนั้นรอสักครู่เมื่อระบบทำการปรับภาพให้เรียบร้อย ภาพจะเข้าไปอยู่ที่ My Document My Picture ซึ่งภาพต้นฉบับจะมีขนาด 1392 คูณ 1692 พิกเซลค่ะ